ผม
นี่ครับว่าวเหลือรอดจากเมื่อคืนครับช่วงนี้
ตอนนี้เวลาหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีครับผม
ครับ
อีกประมาณสักครู่นะครับพี่น้อง
หกโมงยี่สิบแปดนาทีครับ ครับ
ตอนนี้ทีมงานกำลังไปทำ สนามจอดนะ <laughs> นะซื้อเชือกอยู่
เออ
<laughs> จะขุดก็ขุดไม่ไหวหรอกนะที่มันแข็งเนาะ
หลายลำนะครับผมนี่
จะเอาเชือกฟางนะครับทำเป็นวงกลมเนาะเพื่อที่จะ
นี่ครับ
ทำเป็น สนามบินนะ
หลายลำนะครับ
landing นะครับสำหรับค่ายว่าวพี่น้องชาวว่าวเอาลงนะครับ
สองสี่
แล้วก็จะให้คะแนนตอนนี้
ห้าหกเจ็ดแปด
เท่าที่นับบนอากาศนะประมาณยี่สิบสามตัวพี่น้อง
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
บางตัวคงไม่ได้แข่งนะฮะคงมาขึ้นเล่นสนุกๆนะครับ
หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามลำนะครับ
ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ ผมจะตรวจคุณสมบัติหลายอย่างพี่น้อง
ยี่สิบสามลำครับ คืนว่าวเยอะนะครับหายหมด
ใครอะไรแบบไหนยังไงนะครับ จะเป็นคะแนนภาคพื้นดินนะครับคะแนน
ครับ ครับ
เมื่อคืนบนอากาศก็ให้คะแนนไปแล้วนะทั้งคืนนะครับ
นี่ครับทีมงาน ทีมงานนั่งเฝ้าว่าวนะครับ
ว่าบางตัวก็ไม่ได้เอาขึ้นนะครับ
เฝ้าว่าวทั้งคืนครับเฝ้าว่าวทั้งคืนครับ
แต่ถ้าดูบางบางประเภทก็ขึ้นครบนะครับ
นี่เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ
เช่น เอกโบราณเห็นขึ้นครบทุกตัวนะฮะเอกพัฒนาก็บางตัวก็ไม่ได้ขึ้นนะฮะ
<laughs> นี่ครับก็
ส่วนกุลาเมื่อคืนก็ขึ้นไม่ครบนะครับเห็นได้สามตัว
<laughs> ไม่ต้องห่วงพื้นที่สางามเยอะ <laughs> ไม่กินกันอย่างนี้หรอก
ตอนเช้าก็เหลือกี่ตัวก็ตามนั้นแหละนะ
ครับก็
ก็เอาลงนะ
ว่าวที่เหลือเหลือรอดปลอดภัยนะครับ
ท่านสามารถคุมดู
นี่ครับ
นะฮะตอนตอนเอาลงก็จะ ดูถึงการควบคุมว่าวของท่านนะครับ ว่าท่านสามารถควบคุมได้ดีไหมนะฮะ
นี่ครับ
ว่าวของท่านมันดื้อไหม
นี่ครับ
ถ้ามันหูที่โมตำก่อนอย่างเงี้ย <laughs> ไม่อยู่ในวงกลมก็คะแนนก็น้อยลงพูดง่ายแล้วเราก็จะดูถึงความสมบูรณ์นะครับของตัวว่าวด้วยว่า
ครับ
ครบไหมขึ้นไปเท่าไหร่เหลือเหลือเท่าไหร่ <laughs> ผมว่าสนามนี้ว่ามันน้อยพี่น้องมันคงไม่ถึงขนาดกินหางกันหรอก เห็นเมื่อคืนไม่เห็นมีมีขาดสักตัวนะ พอบอกว่าไรอ้อยรอรักอยู่นะครับ <laughs> ก็คงไม่กล้าขาดไป
ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับ
ถ้าขาดไปก็ตันต้นอ้อยไรอ้อยทั้งนั้นเลยครับพี่น้องแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆรอรับด้วย
หางยาวๆสวยๆงามๆครับ
ก็เลยไม่กล้าขาด
นะครับ
<laughs> เลยไม่กล้าขาดนะบรรยากาศแบบห้วยราชแบบเมื่อคืนไม่มีนะฮะ วัดห้วยราชว่าเป็นร้อยตัวนะครับขึ้นบนอากาศนะฮะการจราจรหนาแน่นเนาะ มันก็
ครับ ว่าวหางตะมุตะมิก็มีครับ
มีการเกี่ยวกันบ้างเชือกสีกันบ้างเห็นตามมาทั้งคืนนะครับงานห้วยราชนะครับสีสันกันนี้นะฮะ
ดูครับว่าวของทีมงานสัญญาหางสวยเลยครับ
อันนี้ว่ามันน้อยเนาะยี่สิบกว่าตัว บรรยากาศแบบห้วยราชไม่ค่อยมีหรอกไอ้ที่สีกันขาดอ่ะนะเพราะว่ามันน้อยเนาะแล้วมันก็
นี่ครับ
ก็
นี่รถทีมงานนะทีมงานสัญญานะครับ
ยังไงล่ะ หาสนามแถวที่จอดได้ห่างกันพอสมควรนะครับที่ดูเมื่อคืนนะฮะ
นู่นนะครับ ครับทีมงานสัญญามานะ
บางบางตัวเนี่ย
ก็
ติดไร่อ้อยเลยนะ
ไม่มีโอกาสได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า <laughs> วิ่งว่าวนะครับ
การเดินทางไปให้คะแนนนะ
ทีมงานมาน้อยนะครับ
คงคงไม่มีปัญหาเนาะที่จะขาดไปเกี่ยวอะไรนะ
แล้วก็ไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้นะครับ เราต้องช่วยน้อง
ไปคาดคาดถนนแล้วก็มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านแล้วคาดคอเนี่ยไม่มีนะ
น้องๆวิ่งว่าวนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างลำบากนะครับ
เท่าที่ดูว่ามีขาดนะ เออก็ไปดูแล้วกันนะสักครู่นะพี่น้องเดี๋ยวกำลังทำ
นี่ครับ
อะไรล่ะลานจอดอยู่ตรงนี้ เห็นกำลัง ท่านกำลังเอาเชือกไปวางทำเป็นวงกลมอยู่นะฮะ
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ
โอเคเนาะก็ได้แล้วล่ะนะ โอเคนะแดงๆนะเห็นชัดละโอเคโอเค สักครู่หนึ่งนะครับก็คงจะ มีการให้คะแนนภาค landing นะครับค่อยเอาว่าวลงสู่พื้นดินนะครับ
ครับ
ก็จะให้คะแนนไป แล้วประชาสัมพันธ์นะครับว่าว่าวหลังจากเอาลงแล้วนะครับทุกตัวนะครับ
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
ขอให้วางเป็นกลุ่มไว้นะครับโดยเอกโบราณอยู่ทางทิศตะวันตกนะ ตรงกลางเป็นเอกพัฒนาแล้วก็จุฬาอยู่ทางตะวันออกสุดนะครับตามที่เอาขึ้นนี่แหละเนาะ เพื่อที่จะตรวจของท่านนะครับ นะถ้าท่านเก็บปุ๊บเอากลับเลยนี่ผมไม่รู้จะให้คะแนนท่านยังไงนะครับเพราะว่าคะแนนภาคพื้นดินคือคะแนนมันมีหลายอย่างเช่นความสวยงามความคิดสร้างสรรค์พวกนี้เป็นคะแนนหมดนะพี่น้อง นะถ้าท่านเอาลงปั๊บท่านเอาเก็บเลยผมจะให้คะแนนท่านยังไงล่ะเข้าใจนะเพราะคะแนนพวกนั้นตอนเมื่อวานเราให้คะแนนไม่ได้เพราะว่ามันอยู่บนอากาศนะแล้วว่า ตอนดินเราก็ไม่สามารถตรวจได้เพราะแต่ละท่านก็ทยอยมาเรื่อยๆบางบางบางท่านก็สมัครตอนสามทุ่มก็มี เพราะฉะนั้นไม่รู้จะให้คะแนนยังไงเนาะเออ
สวยงามนะครับเป็นภาพบรรยากาศสวยงามนะครับผม
ก็คะแนนตอนเช้านี่แหละ หลังจากเอาลงปั๊บก็วางไว้ก่อนนะพี่น้องอย่าเพิ่งเก็บนะครับเพราะท่านเอาเก็บไปผมเรียกหาของท่านไม่เจอคะแนน ความสวยงามผมไม่รู้ให้คะแนนท่านยังไงครับไม่เห็นนะครับเพราะเอาเก็บแล้ว
โอเคนะครับผมสวัสดีครับ
อย่าเฝ้าไม่มีใครแย่งกันหรอกไม่มีขโมยขึ้นไปหรอก